สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปูเป้เกศรินค่ะ
ผมอ๊อฟชนะพลสัตยาครับ
พวกเราสองคนนะคะนักแสดงจากปล้นเหนือเมฆค่ะ
ปล้นเหนือเมฆครับ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมเขาคือใคร
เขาคือใคร
อุ้ยแต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าบทลงโทษเนี่ยเราจะต้องเต้นลง TikTok
อ่าแล้วใครที่จะตอบก็ต้องกด
ต้องกดกระดิ่งนะคะ
อ่ามาเอาเลยว่า
เรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะ
ใครจับก่อน
จับพร้อมกันเลยมาสิห้าสี่สามสอง ห้ามให้รู้นะคะ แหมไม่ต้องมาแอบดูของตัวเองดูให้ชัดเจนก่อน
ใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นก็ไม่รู้ทำไง
<laughs> หนูขอขิงนะเพราะว่าปกติเนี่ยหนูชนะตลอดนะเกมพวกเนี้ย
พี่ทายก่อนดีกว่า
อ่าได้ได้ได้
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่
ฮะ
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่อายุน้อยกว่าพี่ใช่หรือไม่
อายุในตัวละครหรือชีวิตจริง
<laughs> ย้อนถามแล้วด้วย
อ้าวเราก็ต้อง
เอาชีวิตจริง
ชีวิตจริงไม่ใช่เป็นคนไม่ดีใช่หรือไม่
ไม่ใช่อยู่ในกลุ่มปล้นของพระเอกใช่หรือไม่ อะอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สูงกว่าพี่ออฟใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ขอตอบค่ะ
ตอบว่า
น้องซันตีเล็กทัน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 
รู้ได้ไงวะ น้องซันเป็นตัวละครที่เขาจะเชี่ยวชาญทางด้านการขับรถนะก็คือพาหลบหนีนั่นเองนะครับก็รับบทโดยน้องซัน
ให้ปูเป้เฉลยของปูเป้ไหมคะ
พี่พี่ทาย
อ่าทายก่อน
ใช่ณดลไหมไอ้พี่ไทยพี่ไทย
ผิด ถูก
เออ
ทายคือคนที่มากับเสียงเพลง เขาเดินเข้ากองปุ๊บเขาจะร้องเพลงเข้ามาเลยพี่ไม่เคยเห็นเหรอ
ผมว่าอะไรยัง
อ่า
มาแล้ว มันเหลืออะไรวะเนี่ย
มาค่ะ ใช้เวลาดูนานเหลือเกินเมื่อกี้พี่ออฟเริ่มทายก่อนนะตาปูเป้เริ่มทายก่อนนะคะผู้หญิงใช่หรือไม่
ยอมเริ่มก่อน อ่า ไม่
เรื่องนี้อ๋อใช่เรื่องนี้ตัวละครมีแต่ผู้ชาย
ผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่เป็นคนดีใช่หรือไม่
ใช่เป็นคนดีใช่หรือไม่
ใช่ตอบเลยหนูตอบก่อนพี่แชปวรากร พี่แชป ดูได้คนเต้น TikTok แล้วค่ะพี่แชปนะคะรับบทเป็นไฟ ไฟที่แปลว่าสบายดีนะคะเอ่อเรื่องนี้เขาจะเป็นแบบพ่อหนุ่มมือเบา
Fry
ขี้ขโมยลักเล็กขโมยน้อยนะคะเป็นคนไม่ดีมาก่อนซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นคนไม่ดี
อืม อืม เฮ้ย
หยอกเล่น
นี่คุณไปพูดถึงชีวิตจริงเขาเหรอเนี่ย
ไม่ในละคร character character
อ๋อในละครละครอ่าพี่ทายได้ไหมของหนูอะไร
ได้ได้ได้
พี่อ๊อฟชนะพล
ผิด
จริงเหรอ
เนี่ยคนดีมีไม่กี่คนยังทายผิดพี่พีทองเจือค่ะดาวัดค่ะดาวัด
อ๋อนี่เขาเล่นด้วยเหรอผมลืมไปแล้วเนี่ย
คุณลุงเขาเล่นเป็นลุงพี่ไง
อ๋อเรียกผมไอ้หนูผมเลยไม่สนใจ
โอ้ย
ก็เป็นตำรวจนะที่ออกมาแล้วก็ รับรู้เรื่องราวในการปล้นตั้งแต่ครั้งแรกของรุ่นคุณพ่อครั้งแรกแล้วก็มาถึงรุ่นเราก็พยายามสืบหาว่าไอ้ที่เรากำลังปล้นอยู่เนี่ยมันคืออะไร ไม่พี่ไม่ถูกเลย นี่โอ้โหนี่ก็เปิดงึบเลยเนี่ย
ให้พี่ถามก่อน
ผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ตอบเลยแล้วกัน อาลิมวยเล็ก
สีตา
มา
นี่ไม่ได้ถามเลยเนี่ย
รู้เปิดพร้อมกันมา
ห้าสี่สามสอง
ทายถูกแต่ผมทายก่อนไง
ใกล้เขาไปเถอะไหนบอกอยากแพ้รับคาบไง
ซิต้าเป็นไอทีนะครับชอบระบบแฮกเกอร์ แล้วก็เก่งในเรื่องกับการวางแผนในเรื่องแบบระบบกล้องวงจร
อื
อ่าเขาจะเก่งเรื่องนี้น้องวีซ่าครับเป็นน้องใหม่นะครับ
ม
New Star ไม่มีอะไรเด็ดขาดเพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะตามพวกเรา
ตลกตลกวีซ่าเป็นคนตลก
<laughs> ตลกตลก อ่า
แล้วก็จำบทเป๊ะมาก
ใช่ใช่บทเขายาวมากนะ
อันนี้หมวยเล็กนะคะก็เป็นน้องสาวของตีน้อยนะคะก็สาวคนนี้นะคะเขาจะเป็นสาวที่เก่งในเรื่องไอทีเหมือนกันแล้วก็เป็นลูกมือของสีตาเป็นผู้ร่วมปล้นกับเหนือเมฆนะคะ
อ่า ของตีน้อย อ่า อืม
ส่วนอลิสนะคะก็จะเป็นเด็กที่น่ารักมาก
อืม
อายุก็คือน้องน้อยที่สุดในกลุ่มแล้วบางเรื่องก็แบบความน่ารักคือบางเรื่องน้องก็ยังไม่ทันแบบว่าพี่ๆในเรื่องมุกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไว้แกล้งน้องน่ารักดีสนุกดีค่ะ
ปูเป้ได้เท่าไหร่
ปูเป้ได้สองคะแนนค่ะพี่อ๊อฟได้หนึ่งคะแนนผู้แพ้ก็คือพี่อ๊อฟนะคะวู้ฮู้เราจะได้ดูพี่อ๊อฟเต้นนะคะ อ่ะก่อนจะไปทำบทลงโทษนะคะขอฝากละครนิดหนึ่งได้ปะ
ใครจะไปห้ามเธอแล้ว
อ่าขอฝากนิดนึงนะคะเพราะว่าของเรานะคะอัดแน่นสุดๆค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง
ครับ
Ch7HD กดสามสิบห้ากับละครปล้นเหนือเมฆวู้ฮู
คนชนะย่อมร่าเริงเสมอ
้ ใช่หนูร่าเริงเสมอไปดูพี่อ๊อฟเต้นกันค่ะทุกคน
แม่ที่ดีคือแม่ฮะ แม่จ๋า จ้าเออ แม่จ๋า โอ้ มันคือมารับกับแม่แต่
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ